มีทางบ้านถามมาว่า รักแล้วบางครั้งดี ราบรื่นสวยงาม บางครั้งทะเลาะกัน บางครั้งน้ำตาไหล เครียดคนเดียว ยิ่งคิดยิ่งทำร้ายตัวเอง แต่ก็ไม่อยากบอกเลิกความรัก ทำไมมันเจ็บมาก ต้องทำอย่างไรดีคะ คุณโยม ความเจ็บที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นเพราะว่าเราหวังผิด เพราะหวังผิดก็เลยผิดหวัง หวังผิดยังไงเอ่ย คือไปหวังว่าคนอื่นจะถูกใจเรา พอรักปั๊บเนี่ยก็หวังว่าโอ้โหเขาจะรักเรามาก แล้วเขาจะทำอะไรถูกใจเราทุกอย่างทนุถนอมเรา เหมือนมีคนอีกคนนึงมาช่วยรักเราเนี่ย ตั้งความหวัง ตั้งความฝันเอาไว้อย่างนั้น แล้วมันก็จะผิดหวังแน่ๆ เพราะอะไรเอ่ย อย่าว่าแต่คนอื่นเลยนะ แม้ตัวเราเองถามตัวเองเถอะว่าเคยไหมที่เราเองเนี่ยทำอะไรแล้วไม่ถูกใจตัวเอง ทุกคนนะเคยทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่ครั้งเดียวหลายครั้งด้วย ก็ขนาดตัวของเราแท้ๆ มือของเราเท้าของเราปากของเราเนี่ยทำอะไรไปแล้วพูดอะไรไปแล้วบางทียังขัดใจตัวเองว่าทำไมไปทำอย่างนั้นนะ ทำไมไปพูดอย่างนั้นนะ แล้วจะไปหวังให้คนอื่นเขาทำถูกใจเราเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนมุมมองใหม่คือว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรา เออทำให้คนอื่นเขาสบายใจแล้วมีความสุขดีกว่า เปลี่ยนความคิดจากความที่จะเอาเนี่ยเป็นผู้ให้ดีกว่า แล้วก็พัฒนาตัวเองยังไงเอ่ย สี่ด้านนะ หนึ่งงามกาย ดูแลตัวเองให้ดี อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะ บางคนเออมีแฟนแล้วไม่เป็นไรแล้ว หรือยิ่งถ้าเกิดแต่งงานแล้วมีลูกแล้วเนี่ย ปล่อยให้อ้วนขึ้นมาแล้วเนื้อตัวไม่ดูแล อย่างนี้ไม่ได้ ต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรง อันที่สอง งามอาภรณ์ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายไม่ใช่ว่ามีแต่เสื้อยืดแล้วกางเกงขาสั้นเพลอยู่ในบ้านปล่อยเนื้อปล่อยตัวไม่ได้ ต้องดูแลตัวเองให้เออดูแล้วดูดีเนี่ยถูกกาลเทศะ ข้อที่สามคืองามมารยาท การลุกการเหินการเดินการนั่งเนี่ยมีกิริยามารยาทดูแล้วสบายตา อย่าถือว่าเป็นแฟนกันละแต่งงานกันละ เราทำไงก็ได้ ไม่ใช่ ข้อที่สี่คืองามใจ เป็นผู้ที่มีใจงาม มีน้ำใจต่อทุกๆคน มีศีลมีธรรมเนี่ยจะเป็นเครื่องเสริมส่งคุณค่าตัวเอง ไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ จะมีแฟนจะแต่งงานไปแล้วกี่ปีก็ตาม เราจะมีเสน่ห์เสมอ เจริญพร